สวัสดีครับทุกคน ก็นี่ตามเพิ่งตื่นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ กี่โมงเนี่ย 9 โมงกว่าๆจะ 10 โมงแล้วครับ ก็ วันนี้ก็เป็นการกักตัววันแรกเนาะ เพราะว่าเมื่อวานที่มาถึงอ่ะเขาก็ไม่นับว่าเป็นวันที่ 1นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะต้องอยู่ที่นี่กันต่ออีก 10 วันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าคือตอนเนี้ยเราเพิ่งตื่นใช่ไหมครับ แล้วเราอ่ะก็หิวข้าวมาก แต่แบบเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาอะเอาข้าวมาให้เราหรือยัง หรือว่า เขาอะเอามาให้แล้ว แล้วเราอะไม่ตื่นไปเอา เพราะว่าเมื่อกี้ก็คือหลับเหมือนคนตายอะทุกคน คือเราอะหลับเร็วมากเลยนะ คือปกติอยู่ไทยใช่ปะ เราจะหลับแบบเวลาประมาณ 6 โมง 7 โมงเช้าใช่ไหม แต่มาเนี่ยก็คือเมื่อคืนอะก็คือหลับกันตั้งแต่แบบว่า 3-4 ทุ่มเลยอะคือง่วงมากจริงๆ แบบคงเหนื่อยด้วยแหละ แล้วก็jet lag นิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะไปโทรถาม reception กันนะครับว่า แบบเขาเอาข้าวมาให้หรือยัง หรือถ้าเกิดเขายังไม่เอาให้ก็จะโทรไปทวงเขานะครับ นี่นะทุกคนอันนี้คือโทรศัพท์นะครับ ที่เราจะต้องโทรไปก็ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้ครับต้องโทรไปเบอร์ 0เนาะ เดี๋ยวโทรเลยแล้วกัน Hey, hello. Can I ask something? I want to know that the breakfast. I'm not sure that you coming or not. Breakfast? Yeah. No. I'm in quarantine. Yeah. Yes, maybe because I'm sleep and they going and I not. Oh yeah, of course. Okay, thank you. Oh, so if I not find the breakfast, I need to call you again, right? Okay, thank you. โอเคทุกคนก็คือเขาบอกว่าเขาอะทิ้งเอาไว้ที่หน้าประตู แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เจอให้เราอะคอลไปหาเขาอีกรอบ ก็เดี๋ยวไปดูกัน โอเคทุกคนมาดูกันดีกว่าว่ามันอยู่ที่หน้าประตูหรือเปล่า โอ้ยทุกคนมันอยู่ที่หน้าประตูจริงๆด้วย โอเคเนาะก็ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้ว เราไม่รู้จริงๆว่าเขาจะวางไว้ที่หน้าประตูอะ <laughs> แล้วก็แบบเมื่อกี้โทรไปแบบตอนแรกกะว่าจะวีนแล้วนะว่าทำไมไม่เอามาให้สักทีโอ้ยรู้สึกผิดเลย เนี่ยทุกคนเราก็ได้อาหารมาแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่ามันจะมีอะไรบ้าง ก็อันนี้นะครับก็คือเขาแยกมาเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นอะไร อ๋อก็นี่ครับก็จะเป็น hash brown นะทุกคนแล้วก็มีไข่ต้ม1ฟองกับไส้กรอกนะครับแล้วก็น่าจะเป็นขนมปังหรือเปล่าใช่เป็นขนมปัง2แผ่นครับทุกคน แล้วก็โยเกิร์ต1อัน นี่นะครับเป็นโยเกิร์ตอันนี้น่าจะเป็น รสผลไม้ something เนาะ no fat โอ้ยดีจังเลยอะแบบว่า fat free ด้วยไม่อ้วนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น ขนมปังอะไรไม่รู้อะทุกคน ขนมปังอะไรไม่รู้นะในนี้ กับ อ๋อนี่กับน้ำส้มครับ จริงๆอ่ะเมื่อวานอ่ะเราบอกไปแล้วนะว่าเราอ่ะอยากได้เป็นน้ำแอปเปิลแต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่มีอ่ะทุกคนเขามีแต่เนี่ยแหละเขามีแต่น้ำส้มเราก็เลยต้องเป็นน้ำส้มไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันดีกว่าเนาะเราระหว่างกินข้าวเช้าเดี๋ยวเราก็จะอธิบายนะครับว่าคลิปนี้เราจะทำอะไรบ้างเนาะก็คลิปนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะครับจะทำเป็นคลิปรีวิวเนาะว่ากักตัว1วันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เขาให้อาหารยังไงให้เวลากี่โมง แล้วก็ ให้เป็นอะไรบ้างหรือว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า quarantine ที่เนี่ย มันจะ น่าเบื่อขนาดไหน เพราะว่าเมื่อวานอ่ะจริงๆตอนที่เรามาถึงใช่ไหมครับเราก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรทำไปแล้ว เราสิ่งที่เราทำก็คือคอหาเพื่อนทั้งวัน <laughs> ใช่ ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นไปนะครับทุกคน เพราะว่ามันก็น่าเบื่อจริงๆอ่ะแบบทุกคนเข้าใจใช่ปะการแบบ quarantine อยู่แต่ในห้องอ่ะ มันก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะทุกคน ก็น่าจะต้องแบบว่าเปิดหนังดูเล่นเกมคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทุกคนเอาจริงปะ เรารู้สึกว่า สิ่งเนี้ย มันขาดอะไรหรือปะทุกคน มันขาดซอสเว้ยเราอยากได้ซอสมะเขือเทศมากเลย แต่เขาไม่มีมาให้อะไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือเราควรต้อง request วะ ดีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ request ไปดีปะว่าอยากได้ซอสมะเขือเทศเอาซอสมะเขือเทศให้หน่อยอะไรอย่างงี้ ก็มันแบบ มันควรจริงๆนะเว้ยไม่ซอสมะเขือเทศก็ซอสพริกก็ได้อะแบบทุกคนไส้กรอกเปล่าๆที่แบบ คือไม่ร้อนแล้วด้วยอะนึกออกไหมมันแบบรสชาติมันจืดชืดมากแต่ว่าเราเข้าใจนะความ western นะเขาอาจจะแบบ ชอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า เราดูแล้วเหมือนเขาก็ไม่ค่อยใส่ซอสกันด้วยอ่ะเขาไม่ค่อยให้อะไรแบบนี้มาเวลาแบบว่า สั่งอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ แยกทุกคนเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายคลิปรีวิวห้องให้ดูนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปรีวิวห้องให้ดูเลยใช่ไหมว่าห้อง quarantine ที่อังกฤษเนี่ยเป็นยังไงก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับว่าทั้งห้องเนี่ยเป็นยังไงแล้วเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับจะได้รู้ว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้างแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนนี่ก็คือสภาพห้องของเรานะครับที่เราได้เนาะส่วนสิ่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกชากาแฟนะครับที่เขามีมาให้เรากินระหว่างอยู่ในห้องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นนมเนาะส่วนอันนี้ทุกคนอันนี้คือมาม่าที่เราเอามาจากไทยเพราะว่าเราอะกลัวว่ามันจะไม่มีอะไรให้กินไงก็เลยแบบว่าเอามาเผื่อแล้วก็มีการต้มน้ำให้ด้วยคือแบบดีมากมาต่อกันที่น้ำเนี่ยทุกคนคือมีเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆคือเหมือนแบบกลัวคิดว่าแบบเราจะแบบว่าหิวน้ำตายหรือเปล่าคือเยอะเกินไปอ่ะยังทุกคนเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดทุกคนคิดว่าเมื่อกี้น้ำมันเยอะแล้วใช่ไหมครับมันยังไม่หมดครับทุกคนมันยังมีบนโต๊ะอีกครับทุกคนบนโต๊ะอีกประมาณ8ขวดคือเราอะงงมากว่าเฮ้ยมันจะเยอะไปไหนวะแต่ก็เข้าใจแหละเขาคงแบบให้เรามาทีเดียวอะหรือยังไงแบบนั้นเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ถ้ารู้ก็บอกเราด้วยเราอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมให้น้ำมาเยอะขนาดนี้ เป็นห้องน้ำนะทุกคนก็อันนี้นะครับเขาก็จะมีมาให้เป็นพวกสบู่แชมพูเนาะแล้วก็สบู่ล้างมือที่เป็นก้อนแล้วก็อันนี้นะครับเขาก็มีมาให้เหมือนกันเนาะเป็นสบู่ล้างมือแบบเจลนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือตามเอามาใส่เองเนาะตั้งแต่เมื่อคืนเป็นของตามเอง แล้วก็นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบอ่างน้ำถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามาพักที่นี่เนาะก็แนะนำว่าซื้อ bath bomb มาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับใดๆที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะครับ ก็ไม่ต้องเตรียมมาก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเตรียมเข้าหอก็ซื้อมาเองอีกทีนะครับ หรือไม่ก็มาซื้อที่นี่ก็ได้ไม่ต้องรีบซื้อหรอกเปลืองน้ำหนัก ทีนี้ทุกคนหลังจากที่เราดูห้องกันไปแล้วนะครับว่าจะเป็นในห้องหรือว่าในห้องน้ำใช่ไหมมีอย่างหนึ่งทุกคนที่เราอยากจะแชร์มากๆเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราแค้นใจที่สุดเลยนะ ในเรื่องนี้ก็คือทุกคนครับ ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับมันคืออะไร มันคือ PlayStation 4 ครับทุกคน ซึ่งตามอ่ะตั้งใจว่าโอเค เรามากักตัวอยู่ที่เนี่ย10 วันใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่มีอะไรทำแน่ๆ ก็เลยเอาเกมมาเล่นใช่ไหมครับ แล้วทุกคนเราจะให้ดูว่าสภาพทีวีมันเป็นยังไง ทุกคนสิ่งเนี้ยก็คือทีวีในห้องนี้นะ ซึ่งแบบมันเหมือนแบบว่าเขา built in เข้าไปเลยอะเข้าไปกับกำแพงอะทุกคน แล้วคือเราอะพยายามแล้วที่จะเอามันออกมาทุกคน คือมันไม่ได้จริงๆเว้ย และแบบแม่งแบบไม่มีรูให้เสียบปลั๊กใดๆเข้าไปได้เลยอะคือแบบมึงคือแบบแล้วกูจะเล่นเกมยังไง กูอุตส่าห์เอา Play 4มาแล้วอะคือแบบแค้นมากแล้วมันเปลืองน้ำหนักมากๆ เพราะว่าคือจริงๆก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อ Play 5 ใหม่อยู่แล้วไง คือกูเอา Play 4มาทำไม แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือในหอที่จะไปอ่ะก็ไม่มีทีวีเว้ย คือกูก็ต้องซื้อทีวีใหม่อีกใช่ป้ะหรือยังไง คือทุกคนช่วยบอกเราทีว่าเราควรทำยังไงกับสิ่งนี้หรือปามันทิ้งไปเลยดี คือเราเครียดมากทุกคนกับเรื่อง PlayStation เมื่อกี้เนาะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำอย่างอื่นกันแทนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการโทรหาเพื่อนหรือว่าการดูหนังแบบดู Netflix หรืออะไรอย่างนี้ไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับตามก็จะโทรหาเพื่อนๆตามก่อนเพราะว่าจริงๆเพื่อนๆก็คอกลุ่มกันมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่า ตามอ่ะก็ยังไม่ได้แบบว่าเข้าไปสายคุยกับเพื่อนเลย ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนกันดูเนาะ ก็อันนี้ทุกคนก็เป็นเพื่อนๆนะเขาจะคอกลุ่มกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแบบทุกคนอยากจะให้ดูมากว่าเราอ่ะมีกลุ่มแบบที่เป็นคนเดิมๆอ่ะซ้ำมากเห็นปะคือเพื่อนแบบสร้างกลุ่มเก่งไม่รู้จะสร้างกลุ่มเก่งกันไปไหน ก็เดี๋ยวเรามาคอกันเลยดีกว่านะครับ ไฮกระเทย
คิดถึง
ค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ อะไรนะคะคิดถึงอะไรนะ
คิดถึงค่ะ
เยี่ยมมากมึงจะคิดถึงไม่ได้ปะทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังคิดถึงคนที่ไปปลอมทำวิดีโออยู่ค่ะ อุ๊ย
เฮ้ยอย่าดิเขารู้กันหมดนี่ถ่ายคลิปอยู่นะ
อุ๊ยจริงเหรอ
จริง
แรงมาก
เขารู้กันหมดดิ
ตอนแหลดอกเอกกลางประเด็นแล้วหนึ่ง
<laughs> มีคนแฉอะเกลียดอะ ทุกคนก็ตอนนี้อาหารกลางวันก็มาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้อาหารกลางวันจะเป็นอะไรเนาะแล้วก็จะได้รีวิวไปเลยนะครับว่าเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างเนาะ ก็สำหรับอาหารกลางวันนะครับทุกคนเราก็ได้มาเป็น เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ ลาซานญ่าทุกคนนะมันคือลาซานญ่าไก่นะครับแล้วก็ได้ขนมปังกระเทียมมาด้วยเนาะ2ชิ้น แล้วก็จะเป็นสลัดนะครับกับผลไม้ที่เขา หั่นมาให้แล้วแบ่งมาแล้วเนาะเป็นแบบนี้กับน้ำโค้กอีก1กระป๋องซึ่ง อันเนี้ยเราจะเลือกได้นะครับว่าจะเป็นน้ำโค้กหรือว่าจะเป็นน้ำแบบพวกเซเว่นอัพหรืออะไรแบบนี้เนาะ ก็จะได้แบบว่า เขาเรียกว่าไงจะได้แบบว่าเราก็จะได้เลือกเอาตามความชอบของเราเนาะ ก็เอาจริงๆปะเราก็มองว่าอาหารที่เขาให้มามันก็ไม่น่าที่จะอร่อยขนาดนั้นเหมือนเดิมนะทุกคนมันก็หน้าตาเหมือนอาหารบนเครื่องบินอะเอาดีๆมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นปะวะ ใช่ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันที่อันนี้กันดีกว่าเนาะตัวลาซานญ่านะครับที่เขาทำมาให้เนาะว่ามันจะอร่อยไหมแต่ว่า จริงๆมันร้อนมากเลยนะทุกคนมันดูยังร้อนอยู่เลยอะพอเมื่อกี้แบบ ตอนจับกล่องอะมันก็ยังดูยังร้อนอยู่อะทุกคนทุกคนตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับแบบอย่างเมื่อคืนนะอากาศหนาวมาก ก็ถ้าเกิดว่าจะมาหลังจากนี้ก็เตรียมชุดมาแบบให้ดีๆเนาะ อย่างเราแบบเมื่อเช้าก็เราก็ไม่ได้ใส่เสื้อใช่ไหมมันก็แอบหนาวนิดนึงอะ รสชาติก็ไม่ได้แย่นะเอาดีๆรสชาติเหมือนไอ้นี่เลยอะทุกคน ไอเนี่ย พิซซ่าคอมพานีบ้านเราอะ อารมณ์อย่างนั้นอะลาซานญ่าแบบอารมณ์แบบอย่างนั้นเลยอะของประเทศเราอะ ใช่ๆแนวๆนั้นเลย ก็ได้อยู่นะ มาชิมขนมปังกันว่าขนมปังจะเป็นยังไงเอาดีๆมื้อนี้อร่อยนะชอบเราว่าลาซานญ่ามื้อนี้ได้เลยอะดีเลย โอ้ my god ทุกคน ขนมปังแข็งมากแป๊บนึงนะ กัดเอาดีกว่าขนมปังแข็งมากแบบไม่ได้แข็งดิเขาเรียกว่าเหนียวอะคือหั่นไม่ได้เลย ขออีกคำ มันยังแบบไม่แน่ใจ นั่นแหละ ทุกคน อาหารมื้อนี้คือมีความเป็นพิซซ่าคอมพานีมากๆแบบพิซซ่าคอมพานีบ้านเราเลยเพียงแต่ว่า ตัวขนมปังเนี่ยเขาอาจจะทำมานานแล้วนะครับมันก็เลย ไม่ค่อยร้อนแล้วก็เหนียวไปนิดนึงแต่ว่ารสชาติได้ถือว่าโอเคส่วนที่เหลือนะครับพวกแบบว่า ผลไม้กับสลัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเมื่อวานตอนเย็นอะตามได้ลองผลไม้แล้วตามว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหวานอยู่ได้เลยแล้วก็สลัดก็คือสลัดเปล่าๆเลยครับทุกคนสลัดแบบไม่มีน้ำซอสอะไรมาให้แม้แต่นิดเดียวดังนั้น ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากกินแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองขาดซอสไม่ได้นะครับแบบพวกน้ำสลัดหรืออะไรเงี้ยก็เตรียมมาเองนะครับก็จะดีเนาะ เอาล่ะทุกคนก็หลังจากที่เราทานข้าวกลางวันกันเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูหนังกันนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วอะเนาะมันก็ว่างทั้งวันอะเนาะก็น่าจะเป็นการดูหนังไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวเราก็มาดู Netflix กันดีกว่านะครับว่าตอนนี้มีอะไรให้เราดูได้บ้างเนาะก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องไหนดูได้ไหมแต่ว่าเมื่อกี้คือตามอะลองเข้า Line TV แล้วแล้วก็ Disney Hotstar Plus แล้วนะครับก็คือว่าถ้าเป็น Account ของไทยนะครับก็คือจะดูที่อังกฤษไม่ได้นะครับดังนั้นอย่าหวังเลยครับว่าจะดูได้ก็คือมันดูไม่ได้เนาะตัดไปได้เลย ทีนี้ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรให้ดูบ้างใน Netflix ช่วงนี้นะครับก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะดูเป็นซีรีส์หรือว่าจะดูเป็นการ์ตูนดีก็ถ้าเกิดว่าใครมีซีรีส์หรือว่าหนังแนะนำใน Netflix นะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันเนาะก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีเรื่องไหนที่แบบว่ามันสนุกแล้วก็น่าดูหรือเปล่าคือบางทีแบบ นึกออกไหมทุกคนคือแบบพอมันเยอะๆพอมันลายตาใช่ไหมครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูเรื่องอะไรดีอ่ะใช่ก็หวังว่าทุกคนจะแนะนำเราได้เนาะก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนมี playlist อะไรที่ playlist ปะเขาเรียกว่า playlist ปะ แบบว่าที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็มีแบบ category หนังไหนหรือว่าแบบแนวไหนที่อยากจะแนะนำกันก็แนะนำกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับตามก็จะรอดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามดูบ้างว่าเรื่องไหนน่าสนใจเนาะก็สำหรับตอนนี้ก็น่าจะดูเป็น เรื่องนี้แล้วกันทุกคน คือตามไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนเลยปกติตามเป็นคนที่ชอบดู Studio Ghibli มากก็เคยดูเรื่อง Spirit Away ใช่ไหมครับ Ponyo by the Sea อะไรสักอย่าง Deep by the Sea นะครับแล้วก็Prince Mononoke แม่มดน้อยกิกินะครับแล้วก็อะไรแนวๆนั้นใช่คือเราก็จะมาดูเรื่องนี้กันนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดังมากในญี่ปุ่นแล้วก็ดังมากๆเลยในระดับหนึ่งนะครับก็คือโตโตโร่นั่นเองจริงๆแล้วตามก็เห็นนะว่าคนรู้จักตามหลายๆคนก็ชอบแล้วก็ติดตามเรื่องนี้กันมากๆเลยเนาะโตโตโร่ตามก็จะมาลองดูนะครับวันนี้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเฮ้ยทุกคนเพลงเปิดมันน่ารักมากเลยอ่ะ มันแบบเป็นเด็กๆแบบเพลงเปิดมันน่ารักมากจริงๆค้างไปแล้วล่าสุดก็คือเน็ตที่นี่มันไม่ค่อยดีนะครับทุกคนตามก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าถ้าเป็นโรงแรมอื่นที่กักตัวเนี่ยเน็ตมันจะดีหรือว่าไม่ดียังไงเนาะก็ต้องลองไปสุ่มดวงเอาเองแต่ว่าสำหรับโรงแรมที่ตามอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเน็ตค่อนข้างที่จะไม่ดีนิดนึงครับคือมันใช้ได้นะครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้แต่ว่าอาจจะไม่ดีไปหน่อยก็ ทำใจก็จะดีครับทำใจก่อนมาได้เลยเนาะ เพลงน่ารักมากเพลงน่ารักมากๆจริงๆ ทุกคนเพลงน้องน่ารักมาก เพลงเปิดแบบน่ารักมากๆเลย โอ้ยแบบว่าได้ยินแล้วแบบอยากจะเต้นแบบเต้นตามเลย คือน่ารักมากแบบว่ารู้สึกแบบกลับมาเป็นเด็กเลยอ่ะ เออต้องมาดูแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูเนื้อเรื่องก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไง ทุกคนก็คือตอนนี้นะครับเราอะได้ยินเสียงเขาอะมาเคาะเรียกแล้วเนาะก็คือเดี๋ยวเขาก็น่าจะใกล้ถึงห้องเราละอีกแป๊บหนึ่งตอนนี้คือแบบ room service น่าจะแบบกำลังแบบว่าไล่มาทีละห้องเนาะก็เดี๋ยวเขากำลังจะเอาอาหารเย็นมาให้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่าเนาะว่าอาหารเย็นวันเนี้ยจะเป็นอะไร โอเค
Hello,
Hi.
butter chicken, roast chicken with new potato and veggies paneer makhani.
Again?
Butter chicken,
Oh yeah, okay.
grilled chicken with new potato.
Grilled chicken?
Chicken what you want? Chicken paneer, chicken butter chicken or roast chicken?
Chicken butter?
Chicken butter.
Yeah.
Any drinks? Tango 7 Up.
7 Up?
Any salad?
Okay.
One 7 Up. One salad.
Thank you.
Welcome, enjoy.
Thank you. Have a good day.
Thank you too.
เย่ทุกคนก็นี่นะครับเราก็ได้ข้าวเย็นมาแล้ว ก็วันนี้นะครับก็จะได้เป็น 7 Up เนาะเพราะว่าจากที่เราดูก็เหมือนว่าโค้กเขาจะหมดนะครับเพราะว่าเขาถามว่าเป็น 7 Up หรือว่าจะเป็นน้ำ mango นะครับแต่ว่าตามไม่เคยกินน้ำ mango ก็เลยเลือกเป็น 7 Up แทนดีกว่าเนาะ แล้วก็สลัดเหมือนเดิมครับทุกคนไม่มีน้ำสลัดเหมือนเดิมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเพราะอะไรงงอ่ะทำไมไม่แบบมีน้ำสลัดมาให้อ่ะมันควรจะมีป้าเอาดีๆ แล้วก็อันนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็น grilled chicken นะครับเขาก็ให้เลือกเนาะเมื่อกี้ระหว่าง butter กับอะไรสักอย่าง ซึ่งเราฟังไม่ออกคือเราไม่แน่ใจเราก็เลยเลือกมาเป็น chicken butter ดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเรากินได้เนาะก็อันนี้ก็เลยกลายเป็น chicken butter มานะครับ อ๋อมันคือข้าวแกงทุกคนมันคือข้าวแกง chicken grilled butter อย่างนี้นะครับ โอเคทุกคนมากินข้าวกัน แต่ว่า อันเนี้ยทุกคนคือเรางงมากคือเราไม่ get point มากๆเลยอะของประเทศเนี้ยคือเขาให้ข้าวเป็นข้าวแกงมาใช่ไหมทุกคนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราคือแบบว่า คือทำไมเขาถึงแบบว่าไม่มีช้อนมาให้เราก็ไม่รู้เหมือนกันคือเนี่ยทุกคนเขาให้มาเป็นมีดกับส้อม คือมึงมันควรเป็นช้อนกับส้อมปะวะกับการกินข้าวอะ คือเราก็ไม่ get point มากๆเลยนะเพราะว่าคนฝรั่งอะทุกคนเหมือนแบบคนที่เนี่ยเขากินแกงกินข้าวด้วยส้อม คือมึงมันควรกินด้วยช้อนปะวะ เออคือมันประหลาดมากเลยอะแต่ก็ช่างมันเถอะเนาะเราก็มาชิมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ข้าวเย็นจะเป็นยังไงเนาะรสชาติยังไงแต่ว่า อันนี้ยังร้อนอยู่เลยนะทุกคนคือจากที่จับดูก็คือรู้เลยว่าร้อนมากแต่คิดว่าน่าจะทำไว้นานแล้วแล้วก็ไปเวฟอะทุกคนเหมือนแบบอาหารบนเครื่องบินอะนึกออกไหม หรือว่าเขาสั่งมาวะแต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องแบบว่าต้องทายเอาเองอันเนี้ยเออ มากินแบบว่าแกงดูก่อนดีกว่าเนาะรสชาติเป็นยังไง รสชาติมันประหลาดมากทุกคน ก็ไม่ถึงกับกินไม่ได้นะ ก็รสชาติก็ได้อยู่ เดี๋ยวลองกินไก่ดูแต่มันเผ็ดอยู่นะทุกคน เผ็ดเลยอ่ะ เผ็ดแบบเผ็ดอ่ะ ได้ ไก่เราคิดว่าน่าจะเป็นอกไก่นะทุกคน ก็มีความกระด้างนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่มันยังร้อนอยู่ แล้วก็เอาไปย่างใช่ไหม มันก็เลยไม่แย่มากนะครับรสชาติอาหารมื้อนี้คือโอเคเลยนะเทียบกับอาหารกักตัวนะทุกคน ที่ตอนแรกเราคิดไว้ว่ามันจะแย่มากๆเลยนะ เราก็เลยเอามาม่ามาใช่ไหม เราคิดว่ามัน จะแย่แบบขั้นสุดจนถึงขั้นต้องกินมาม่า แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แย่ ได้เลยได้อยู่เอาละครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเราก็กินอาหารเย็นกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็บอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างอร่อยอยู่นะครับ ไม่แย่เลย ก็เดี๋ยวตามจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าอาหารเนี่ยเขาให้มาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เป็นมื้อเวลาไหนบ้างแบบเขาให้มาตอนเวลากี่โมงบ้างนะครับ ในแต่ละมื้อเนาะ ก็ตอนเช้านะครับทุกคนก็จะเป็นอาหารเช้า ซึ่งก็จะมีอะไรไม่เยอะมากทุกคนเห็นก็จะเป็นพวก hash brown ไส้กรอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ให้เป็นน้ำผลไม้เนาะก็คือเป็นน้ำส้ม ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนเขาจะให้เลือกได้ระหว่างน้ำส้มกับน้ำแอปเปิลนะ แต่ว่าเหมือนตอนนี้เขาน้ำแอปเปิลหมดก็เลยให้เป็นน้ำส้มเนาะ ก็ ให้มาตอนเช้าก็คือเขาจะเอามาวางไว้ให้ที่หน้าห้องนะครับทุกคนก็คือเราต้องเปิดประตูไปเอาเองเนาะ ใช่ ส่วนมื้อกลางวันเนี่ยก็คือให้มาตอนบ่ายโมงนะครับทุกคนคือบ่ายโมงเขาก็จะมาเคาะประตูเรียกเราเหมือนกับเมื่อกี้ที่เขาให้อาหารเย็นใช่ไหมครับ ก็จะให้มาตอนบ่ายโอเค ตอนอาหารกลางวันนะก็คือจะมีความเป็น western หน่อยๆเนาะเหมือนจะแบบเหมือนพยายามจะให้เป็นอาหาร western ใช่แล้วก็อาหารเย็นนะครับจะให้ตอน1 ทุ่มใช่แล้วก็จากที่ตามลองมา2วันแล้วนะครับเพราะว่าวันแรกเนาะก็เหมือนเขาจะพยายามให้เป็นข้าวแกงแบบมีความ Asian หน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการกักตัวที่ให้อาหารมา3มื้อ ก็เอาเป็นว่าจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการกักตัวใน1วันนะครับที่อังกฤษว่าเป็นยังไงบ้างกักตัวกับโรงแรมของเขาเนาะ ก็เดี๋ยวจบเนี่ยเดี๋ยวตามมาคงไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะครับดังนั้นตามขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยแล้วก็ถ้าไม่รบกวนทุกคนจนเกินไปนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเอาไว้นะครับว่า รามจะมาทำคลิปอะไรต่อนะครับที่อยู่อังกฤษเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็คิดว่าคงจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย